หนึ่งเอาละครับ
กลับมาแล้วค่ะกับแคมเปญเอาใจขาช็อปช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS ผู้นำด้านเทคโนโลยีเครือข่ายชั้นนำ จับมือพันธมิตรทางธุรกิจอย่าง Central Marketing Group หรือ CMG ต่อยอดกิจกรรมส่งมอบความสุข ภายใต้คอนเซปต์ The New Best You ชีวิตใหม่ในแบบคุณ มอบสิทธิพิเศษส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบ แบรนด์ดัง สามร้อย สาขาในเครือ CMG ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ด้านรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานบริหารลูกค้าและบริการ AIS เปิดเผยว่า AIS ขอเป็นหนึ่งในใจของลูกค้าเดินหน้าตอกย้ำผู้นำด้านการดูแลลูกค้า ชูหัวใจสำคัญคือการส่งมอบความสุขและประสบการณ์เชิงบวกทุกช่วงเวลาในการใช้ชีวิต จัดเต็มสิทธิพิเศษตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในทุกช่วงเทศกาลสำคัญค่ะ
ค่ะพี่แอ๋วเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงส่งความสุขนะคะและเทศกาลปีใหม่แน่นอนค่ะเป็นเอ่อช่วง period ของนักช็อปทั้งหลายก็น่าจะได้รับการตอบรับมากมายค่ะ
กิจกรรมสุดพิเศษในครั้งนี้สาวกขาช็อปจะได้พบกับเสื้อผ้านาฬิการองเท้าเครื่องสำอาง และสำหรับลูกค้า AIS ที่ซื้อสินค้าตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป รับฟรีทันทีตุ๊กตาน้องอุ่นใจคอลเลคชันพิเศษ นอกจากนี้ลูกค้าที่ซื้อสินค้าตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป สามารถร่วมสนุกกับแคมเปญผ่าน Facebook เพื่อลุ้นรับตุ๊กตาน้องอุ่นใจ The New Best You พร้อมหูฟัง United Color of Benetton แบรนด์ชั้นนำจากประเทศอิตาลีได้อีกด้วยค่ะ